เอาใจคนรักรถคลาสสิกนะคะ กับรถที่มีโครงสร้างภายนอกทำมาจากไม้ทั้งคัน ได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถซีตรองรุ่น 2 CV ค่ะ ซึ่งรถคันนี้สามารถขับได้จริง แล้วก็เคยถูกนำไปแสดงโชว์มาแล้วด้วยค่ะ
รถที่เห็นอยู่นี้เชื่อหรือไม่คะว่าโครงสร้างภายนอกของตัวรถทำมาจากไม้ทั้งหมดค่ะ โดยได้แรงบันดาลใจในการสร้างมาจากรถรุ่นซีตรอง 2 CV อีกทั้งเห็นเป็นรถไม้แบบนี้แต่มันขับได้จริงนะคะ รถยนต์คันนี้เป็นฝีมือการสร้างของช่างไม้ชาวฝรั่งเศสวัยเก๋าชื่อว่ามิเชลโฮบินยาร์ดซึ่งเขาใช้เวลาในการสรรสร้างรถคันนี้นานถึง 5,000 ชั่วโมง ในระยะเวลา 5 ปีค่ะโดยเขาเริ่มสร้างรถคันนี้ตั้งแต่วันที่ 17 มีนาคม ปี 2017 พอสร้างเสร็จผลงานก็ไปสะดุดตาบริษัทซีตรองที่เป็นผู้ผลิตรถยนต์ซีตรอง 2 CV สัญชาติฝรั่งเศส จนถูกนำไปจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ โดยโครงสร้างภายนอกของตัวรถคันนี้ทำขึ้นมาจากไม้หลากหลายชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไม้แอปเปิลไม้ลูกแพร โดยบริเวณปีกด้านหน้าและด้านหลังของตัวรถทำมาจากไม้วอลนัท ส่วนฐานสำหรับประตูและท้ายรถทำมาจากไม้เชอรี่ ในส่วนของเครื่องยนต์ก็เป็นการนำเครื่องยนต์แก๊สของซีตรองมาใช้ใหม่ ซึ่งสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อย่างไรก็ตาม รถคันนี้เป็นยานพาหนะที่ไม่ได้รับการจดทะเบียน ดังนั้นจึงไม่สามารถขับได้ในพื้นที่ทั่วไป แต่จำกัดไว้ในพื้นที่ส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะสำหรับรถยนต์ซีตรอง 2 CV ถือว่าเป็นรถเก่าหายากรุ่นหนึ่ง เนื่องจากมันผลิตขึ้นในช่วงปลายทศวรรษ 1940 แล้วก็เลิกผลิตไปในช่วงปี 1990 ทำให้ปัจจุบันรถไม้คลาสสิกคันนี้ไปต้องตาต้องใจนักสะสมของโบราณ แล้วก็ถูกประมูลไปในราคา 225,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 7,800,000 บาทในช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะซึ่งถือว่าเป็นการทำลายสถิติสูงสุดเท่าที่เคยมีการประมูลขายรถรุ่นซีตรอง 2 CV ซึ่งมีมูลค่าอยู่ที่ 184,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 6,400,000 บาทค่ะ ซึ่งนักสะสมที่ทำการซื้อรถคันดังกล่าวไปมีชื่อว่าชองปอลเฟยอง ซึ่งตัวเขาเป็นผู้บริหารพิพิธภัณฑ์วัตถุโบราณและงานแสดงสินค้า อีกทั้งตัวเขายังสะสมรถรุ่นซีตรอง 2 CV อยู่แล้วด้วยค่ะอย่างไรก็ตามมิเชลโฮบินยาร์ดจะไม่หยุดงานของเขาเพียงเท่านี้นะคะ เขายังมีโครงการต่อไปที่จะทำให้สำเร็จ นั่นก็คือการสร้างคาบิโอเลตคูเป้แชปรอนที่ทำมาจากไม้ทั้งคัน โดยเขาหวังว่าจะสร้างเสร็จให้ทันเวลาครบรอบ 70 ปีของรถตระกูลซีตรอง DS ในปี 2025 นี้ค่ะ